สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Manchester City Thailand และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปดูเกมระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก่อนอื่นเลยไม่ต้องรอช้าครับ ไปดูนะครับกันสักเล็กน้อยครับทางด้านเจ้าบ้านไบรตันครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับกองหลังมิเชลเวตแมนลุยส์ดังนะครับแดนเบิร์นมาร์คคูคูเรยาครับเนี่ยตรงกลางวันนี้มีซอรี่มาร์ชปัตกาวโกอดัมลาน่ามีจาคอบโมเดอร์ครับเดียนโดทอสซานาคู่กับเนลมาเป้ครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาจัดมา 4-3-3 เหมือนเดิมครับประตูเป็นเอเดซอนครับกองหลังไควอลเกอร์ครับรูเบนดีอาร์สเอเมริกลาป็อกนะครับเจ้ากาเซโลตรงกลางมีเบรโดซิลวานะครับโรดี้อีคายกุโดกันครับแนวรุกวันนี้มีกราเบียลเคซุสครับแจ็คกิลิชและฟิลโฟเดนครับ ไปกันที่ Amex Stadium ครับเกมระหว่างไบรตันกับแมนซิตี้ครับจังหวะแรกกุโดกันปาดไปทางขวากราเบียลเคซุสเก็บได้ล็อกเจอคูคูเรยายิงลูกนี้แล้วสกัดจากเส้นกันลูกอีกดัง ดูจังหวะต่อมาครับโฟเดนยิงลูกนี้บอลฉลับครับซานเชสตบออกไปบอลไม่ไปไหนไกลแล้วยังไงกุโดกัน tap in เรียบร้อยกัน 1-0 ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับซิตี้ครับ โรเบิร์ตซานเชสพยายามจะฟ้องครับว่าโดนทำฟาวล์ครับกรรมการไม่เป่าก็คือไม่ฟาวล์นะจ๊ะ จังหวะต่อมาครับแล้วแทงมาลูกนี้แจ็คกีลิตควบมาแล้วดวล 1-1 แต่กีลิตจิ้มไปโฟเดนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 โอ้โหใจกว้างถังแม่น้ำเลยครับหลุดมาเป็นทุ่งแจ็คกีลิตจ่ายมาโฟเดนลูกนี้โอ้แต่ก็เกือบไปเหมือนกันครับมองเห็นเพื่อนข้างในครับเอาชัวร์แล้วครับ โฟเดนนับ1ครับ จังหวะต่อมาแบโดไปทางขวากราเบียลเคซุสดึงจังหวะ1ทีปลายมาซ้ายสุดแจ็คกีลิตยิงลูกนี้โหติดบล็อกแล้วซ้ำอีกทีบอลฉลับเข้าไปเลยครับ โอ้โห 3-0 คูณสวัสดิ์เลยครับครึ่งแรก เกมของซิตี้ครับแจ็คกิลิตยิงไปติดเซฟครับแล้วโอ้โหลูกนี้โฟเดน โอ้ซ่อมหล่นครับได้เป็นชื่อผู้ทำประตูครับจังหวะกราเบลเคซุสยิงแล้วบอลไปฉลับขาหลังครับบริเวณน่องครับโอ้โห เป็นโฟเดน2ประตูนะฮะเกมนี้ ยังไงก็เป็นเกมของไบรตันบ้างครับโมเดอร์ไปทางซ้ายทอสากดด้วยซ้ายโอ้โห แต่ยังไม่ผ่านมือเอเดซอนนะ ลุยกันต่อก็ไบรตันยังไงบอลมาทอสาหาช่องไปตามช่องแล้วโอ้โหโดนรวบครับ โอ้โหจานเป่าจุดโทษเลยครับ จังหวะเอเดซอนครับออกไป ขาล้วนๆบอลไม่โดนเลยครับ แล้วยังไงยิงลูกนี้หูปัดได้ครับปลายมือแต่ไม่รอดครับ อเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์ครับไล่ตามตีไข่แตกให้ไบรตันไล่ขึ้นมาครับ ยิงได้ดีครับแต่ปัดไม่พ้นครับเอาแล้วช่วงท้ายเกมแล้วครับจังหวะนี้ริยาชมาเลสก็นิ่มๆที่จะโล่งโจ้งคนเดียวอย่างนี้ครับ ใครปล่อยให้แกยืนว่างอย่างนี้ครับโฟเดนตวัดมามาเลสยิงโอ้โหนิ่มๆเลยครับ จบเกมครับ 4-1 ครับ ซิตี้บุกมาเอาชนะไบรตันไปได้ครับ ก็จบเกมกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Man of the Match ในเกมนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับสำหรับเบรโดซิวาครับ ลงเล่นตลอด 90 นาทีทำไปได้1แอสซิสต์ครับสัมผัสบอล 67 ครั้ง มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแม่นยำถึง 87% ครับวางบอลยาวเรียกฟาวล์เข้าปะทะแย่งบอลอย่างละ1ครั้งครับผมแล้วก็มีการเลี้ยงผ่านคู่แข่งถึง4ครั้งครับสร้าง key pass ได้ถึง4ครั้งแล้วก็เอาชนะการดวลกับคู่ต่อสู้ได้6ครั้งครับ Man of the Match ของเราในเกมนี้กับแบโดซิวาไปดูสถิติหลังเกมซะหน่อยครับ โอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับวันนี้เจ้าบ้านไบรตัน 47.8% ครับส่วนซิตี้ 52.2% นะครับผมจำนวนการยิงทั้งหมดครับไบรตัน 10 ครั้งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 23 ครั้ง ไบรตันเข้ากรอบ 5 ครับส่วนซิตี้เข้ากรอบ 13 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ดูทาง YouTube ฝากกด Subscribe นะครับใครดูทาง Facebook ฝากกดติดตามกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID